เปิดบ้าน 50 ล้าน เจมส์เรืองศักดิ์เปย์หนักสร้างเป็นของขวัญ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน นักร้องนักแสดงเจมส์เรืองศักดิ์และครูก้อยณัชชาภรรยาคนเก่ง ก็ได้เปิดบ้านหรู 50 ล้านบาท ต้อนรับคู่สามีภรรยาคนดังอย่างดีเจพุฒพุฒิชัย กับจุ๋ยวรัทยา ที่มาเยี่ยมชมบ้านหลังใหม่ถึงที่สำหรับเจมส์และก็ครูก้อยต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ผ่านการรักษาบุตรยากมาก่อน แล้วก็เคยผ่านกระบวนการรักษามาแล้วทุกกระบวนการ พร้อมศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวกับภาวะเจริญพันธุ์ แล้วก็มีบุตรยาก จนรู้ทริคในการบำรุงเตรียมตั้งครรภ์เพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จ ทั้งยังแนะนำเทคโนโลยีคลินิกรักษาผู้มีบุตรยาก และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้กับจุ๋ยและดีเจพุฒรวมไปถึงยังเป็นโค้ชส่วนตัว เตรียมบำรุงก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ปรับโภชนาการให้กับจุ๋ยจนสามารถกระตุ้นไข่ได้ คัดโครโมโซมผ่านแล้วก็ทำอิกซี่สำเร็จ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจุ๋ยถือโอกาสมาเยี่ยมชมบ้านใหม่ที่ทางเจมส์ยกเป็นของขวัญวันเกิดให้กับครูก้อยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา รวมมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท ที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆตกแต่งเรียบเก๋สไตล์มินิมอล ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า แถมภายในบ้านเนี่ยก็ยังมีฟิตเนสสระว่ายน้ำส่วนตัวอีกด้วย โดยงานนี้เนี่ยจุ๋ยรีบมาเยี่ยมก่อนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเกรงว่าถึงเวลานั้นน่าจะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนมาไม่ได้ เพราะตอนนี้ใกล้คลอดเต็มที นอกจากจะมาเยี่ยมชมบ้านหรูแล้ว ทั้งคู่ก็ยังเผยภาพบ้าน 50 ล้านบาท ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมอีกด้วย บอกเลยว่าหรูหราอลังการงานสร้างใหญ่โตมากๆ